ประเทศไทยและประเทศกัมพูชา มีอาณาเขตติดต่อกันยาวกว่า 800 กิโลเมตร ครอบคลุมทั้งภูมิประเทศภูเขา ป่าไม้ และชุมชน ในอดีตที่ผ่านมานั้น ทั้งสองฝ่ายได้พึ่งพาอาศัยกันมาอย่างยาวนาน ถึงแม้จะมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยว และวัฒนธรรม แต่ทั้งสองประเทศก็ยังคงเผชิญความท้าทาย จากข้อพิพาทเรื่องเขตแดน แรงงานข้ามชาติ การลักลอบค้าสิ่งผิดกฎหมาย รวมถึงปัญหาความมั่นคง และอาชญากรรมชายแดน ความขัดแย้งจากสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา มีหลายสาเหตุสะสมกันมาเป็นเวลานาน ประเด็นหลักที่สำคัญคือปัญหาเขตแดนที่ไม่ชัดเจน การอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน โดยสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา เริ่มทวีความรุนแรงอีกครั้งในช่วงต้นปี 2568 เดือนกุมภาพันธ์ ชาวกัมพูชาได้มาแสดงออกถึงเชิงสัญลักษณ์ที่ปราสาทตาเมือนธม มีการเผาศาลาตีมุก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพของ3ประเทศ ได้แก่ ไทย กัมพูชา และลาว ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน พบการขุดคูเลตรุกล้ำพื้นที่บริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ในที่สุดสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชา เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดชนิด PMN2 ในพื้นที่สามเหลี่ยมมรกตในวันที่ 16 และ 23 กรกฎาคม ทำให้ทหารบาดเจ็บและสูญเสียขา เช้าวันที่ 24 กรกฎาคม พบการเคลื่อนกำลังพร้อมอาวุธของทหารกัมพูชา เข้ามาใกล้แนวลวดหนาม หน้าฐานปฏิบัติการของไทย จนในที่สุดเวลา 8:20 น.
เครื่องเราเอียงนะแป๊บนึง
กัมพูชาเปิดฉากยิงด้วยปืนเล็กและปืนใหญ่ใส่ฐานปฏิบัติการหมูป่า ซึ่งอยู่ตรงข้ามปราสาทตาเมืองธม ทำให้การปะทะลุกลามรุนแรงตลอดแนวชายแดน นำมาซึ่งการเปิดปฏิบัติการยุทธบดินทร์ยุทธบดินทร์เป็นชื่อรหัสปฏิบัติการทางทหารของกองทัพไทย ที่ใช้ตอบโต้การรุกรานอธิปไตยของชาติจากฝ่ายกัมพูชา โดยมีเป้าหมายเพื่อบุกและขับไล่กองกำลังของกัมพูชาที่ล่วงละเมิดดินแดนไทย สดุดีวีรชนทหารกล้า แม้กายจะดับลับไป แต่เกียรติยศและวีรกรรมอันยิ่งใหญ่จะยังคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ขอสดุดีดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของทหารกล้าที่ยอมสละแม้ชีวิตเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัย พวกเรา ขอให้คำมั่นสัญญา ว่าจะจดจำความกล้าหาญนี้ไว้ และจะร่วมกันสานต่อ เจตนารมณ์ในการทำรงไว้ ซึ่งเอกราชของชาติให้สมกับที่ท่าน ได้สละชีพเพื่อรักษาแผ่นดินนี้ไว้ให้ลูกหลานสืบไป สมรภูมิบ้านโนนวันชัย เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม เวลา 10:20 น.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 13 ได้รับมอบภารกิจให้ยิงตอบโต้และทำลายฐานที่มั่นฝ่ายกัมพูชาพลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณในตำแหน่งพลกระสุนหมู่เครื่องยิงลูกระเบิดหนักที่ 2 หมวดเครื่องยิงลูกระเบิดหนักที่ 3 กรมทหารราบเฉพาะกิจกองทัพภาคที่ 2 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 13 ได้ปฏิบัติหน้าที่ยิงทำลายข้าศึกบริเวณเนิน 391 หรือภูผี ในระหว่างปฏิบัติการมีอาวุธวิถีโค้งจากฝ่ายกัมพูชาตกลงมาอย่างหนาแน่นรอบพื้นที่ แต่พลทหารวรัญชิตยังคงทำหน้าที่เอากระสุนและบรรจุให้กับหน่วยอย่างต่อเนื่องด้วยความกล้าหาญจนเวลา 10:45 น.ขณะที่ทำการยิงทำลายฐานที่มั่นและสนับสนุนการยิงมีกระสุนปืนใหญ่จากฝ่ายข้าศึกตกลงมาใกล้กับหมู่ของตนเองทำให้พลทหารวรัญชิตซึ่งอยู่ใกล้จุดตกที่สุดถูกแรงอัดและสะเก็ดระเบิดเข้าที่ศีรษะและทั่วร่างกาย ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาซึ่งการปฏิบัติการนี้สามารถทำลายฐานที่มั่นข้าศึก 5 แห่งและสังหารทหารกัมพูชาได้มากกว่า 100 นาย สมรภูมิปราสาทตาควายหลังเปิดฉากยิงของกัมพูชาในวันที่ 24 กองกำลังสุรานารีจัดให้ชุดโดรนทิ้งระเบิดสังหารของกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 เข้าไปในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควายวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 เวลา 5 นาฬิกามีการปรับเปลี่ยนกำลังพลชุดโดรนทิ้งระเบิดสังหาร เวลา 9:10 น.ในระหว่างที่กำลังเซตระบบโดรนโดยมีสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรเจ้าหน้าที่เทคนิคและสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นนักบินผู้ช่วยได้นำโดรนไปติดตั้งกับแท่นปล่อยเพื่อเตรียมขึ้นบินเมื่อติดตั้งโดรนเสร็จทั้งสองนายกลับเข้าบังเกอร์ในระหว่างนั้นกัมพูชาได้ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตรตกบริเวณที่ชุดโดรนกำลังจะทำการบินเป็นเหตุให้สิบเอกนพพลบุญเลิศเสียชีวิตทันทีหนึ่งนายและสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นกับสิบเอกกฤษดาน้อยโคตรได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในระหว่างนำส่งโรงพยาบาลสนาม วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 5 นาฬิกา ชุดอัลฟาซึ่งมีจ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วเป็นหัวหน้าชุดโจมตีได้เริ่มแทรกซึมด้วยเท้าเข้าพื้นที่ปฏิบัติการเพื่อเข้าตีและยึดที่หมายเนิน 350 เวลา 10 นาฬิกาก่อนเข้าตีกองทัพอากาศได้ทิ้งระเบิดจาก F-16 และรถถังยิงสนับสนุนที่เนิน 350 จ่าสิบเอกอโนไทยได้นำกำลังเข้าวางตัวและเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บของชุดบราโวก่อนกลับไปประจำที่และยิงตอบโต้กัมพูชาที่ตีโอขณะกำลังเคลื่อนที่เจาะเส้นทางซึ่งเป็นป่าและก้อนหินไปด้านหน้าท่ามกลางการระดมยิงอย่างต่อเนื่องได้มีลูกระเบิดขว้างไม่ทราบชนิดตกบริเวณด้านหลัง ลูกระเบิดได้ระเบิดก่อนตกถึงพื้นทำให้สะเก็ดระเบิดสาดใส่กำลังพลในชุดได้รับบาดเจ็บ 5 นายเวลา 11 นาฬิกาจ่าสิบเอกอโนไทยล้มลงกับพื้นทันทีและหมดสติไปเขาได้รับการปฐมพยาบาลและพยายามส่งกับสายแพทย์แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมา สมรภูมิฐานตาสิงห์หลังเปิดฉากยิงของกัมพูชาในวันที่ 24 กรกฎาคมเกิดการปะทะรุนแรงต่อเนื่องตลอดแนวชายแดนจนเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 25 กรกฎาคม กัมพูชาเริ่มยิงอาวุธใส่ฐานปฏิบัติการฐานตาสิงห์สิบโทสราวุธนามสวัสดิ์ได้รับคำสั่งให้ยิงตอบโต้เพื่อผลักดัน จนเวลาประมาณ 10:30 น.สิบโทสราวุธตรวจพบทหารกัมพูชาประมาณ 10-20 นายเคลื่อนที่เข้ามาทางทิศตะวันออกห่างประมาณ 200 เมตรและถูกยิงด้วยปืน M79 และปืนเล็ก ด้วยความกล้าหาญสิบโทสราวุธสังเกตเห็นทหารกัมพูชา 3-4 นายอยู่ใกล้จึงตัดสินใจขยับตัวออกนอกบังเกอร์เพื่อใช้ปืน RPG ยิงใส่ทำให้ทหารกัมพูชาได้รับบาดเจ็บหลายนายขณะที่กำลังจะกลับเข้าบังเกอร์มีกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดของกัมพูชาตกใกล้กับบังเกอร์ทำให้สิบโทสราวุธได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณศีรษะและหมดสติถูกนำส่งโรงพยาบาลกันทรลักษณ์และเสียชีวิตในเวลาต่อมา สมรภูมิภูมะเขือ กองร้อยจู่โจมได้รับการแจ้งเตือนภารกิจล่วงหน้าประมาณ1สัปดาห์เพื่อเตรียมแผนผลักดันพื้นที่ภูมะเขือหลังจากเกิดความขัดแย้งรุนแรงในพื้นที่ชายแดนหลังจากได้รับแจ้งว่าเริ่มมีการปะทะที่ปราสาทตาเมืองธมและปราสาทตาควาย ในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 กองร้อยจู่โจมได้เคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมรถบรรทุกและรถปฏิบัติการไปยังฐานปฏิบัติการภูมะเขือท่ามกลางการยิงปะทะด้วยอาวุธวิถีตรงและวิถีโค้งตลอดเส้นทาง ฝ่ายไทยทำการริดรอนอาวุธยิงสนับสนุนของกัมพูชาด้วยอากาศยานไร้คนขับในคืนวันที่ 24 และ 25 กรกฎาคมจนเช้าวันที่ 25 กรกฎาคมกองร้อยจู่โจมได้รับคำสั่งให้เข้าตีที่หมายยอดภูมะเขือสิบเอกจิรายุสอินทุมานในตำแหน่งนายสิบทำลายชุดจู่โจมที่ 1 หมวดจู่โจมที่ 1 ได้รับภารกิจในการริดรอนทำลายเสาสัญญาณสะพานและกระเช้า และร่วมทีมเจาะที่หมายในระหว่างทำการเจาะมีปืนเล็กของกัมพูชายิงมาสิบเอกจิรายุทธได้ทำการยิงตอบโต้และเมื่อทีมที่2วางตัวเป็นฐานยิงให้ทีมหนึ่งแล้วสิบเอกจิรายุทธได้ลุกขึ้นโผไปวางตัวเป็นฐานยิง ทันใดนั้นกัมพูชายิงปืนเล็กสวนออกมาถูกสิบเอกจิรายุทธอินทุมานล้มลงต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที ซึ่งการปฏิบัติการครั้งนี้สามารถยึดภูมะเขือได้สังหารทหารกัมพูชาเสียชีวิต 17 นายและทำลายเสาสัญญาณกระเช้าลำเลียงพลและคลังเก็บอุปกรณ์ได้ สมรภูมิปราสาทโนนตวนหลังเกิดการปะทะตามแนวชายแดนในวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นั้นวันที่ 25 กรกฎาคม 2568 มีการยิงสนับสนุนเพื่อสกัดกั้นตลอดทั้งวันจนวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 8:30 น.กัมพูชาได้เปิดฉากยิงด้วยรถถังและอาวุธวิถีโค้งใส่ฐานปฏิบัติการภูผา จนเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรงพลทหารยานภัทรโคตรสาขาในตำแหน่งพลยิงผู้ช่วยหมู่เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 60 มิลลิเมตรที่ 2 ได้รับภารกิจให้ทำการยิงทำลายฝ่ายตรงข้ามเพื่อต่อต้านการเข้าตีเวลา 9:30 น.กัมพูชาเพิ่มเติมกำลังทหารราบจำนวนมากพร้อมรถถังและอาวุธวิถีโค้งระดมยิงอย่างหนาแน่นและรุนแรงทำให้มีกระสุนปืนตกลงภายในฐานหลายนัด พลทหารยานภัทรถูกแรงอัดกระแทกจากระเบิดแม้ได้รับคำสั่งให้ถอนตัวแต่เจ้าตัวปฏิเสธและยังคงยืนหยัดทำหน้าที่อย่างกล้าหาญเพื่อยิงกดไม่ให้กัมพูชาเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ในระหว่างที่กำลังยิงต่อสู้มีกระสุนลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตรตกใส่บริเวณที่ตั้งปืนทำให้พลทหารยานภัทรถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าอกและเสียชีวิตทันที สมรภูมิตัดตะโซวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เวลา 10:45 น.เกิดการยิงจากฝ่ายกัมพูชาเข้ามาบริเวณปราสาทตาเมืองธมโดยการยิงตอบโต้ด้วยรถถัง T-44 อย่างหนักมายังจุดตรวจการพ้าอันซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของฝ่ายกัมพูชาจ่าสิบเอกธวัชชัยบุสภาซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่จุดตรวจการพ้าอันได้รับอันตรายจากการถูกกระสุนรถถัง T-44 และเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที
โต โต
สมรภูมิปราสาทตาเมืองธมวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 สิบเอกอมรินทร์ผาสุขในตำแหน่งหัวหน้าชุดยิงของหมู่ปืนเล็กที่ 3 ได้รับภารกิจวางกำลังต่อสู้ต้านทานทหารกัมพูชาที่พยายามเข้าตีฐานที่มั่นบริเวณฐานปฏิบัติการหมุดน้ำเงิน ในระหว่างยิงต่อสู้สิบเอกอมรินทร์ผาสุขถูกแรงอัดระเบิดจากกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ทราบชนิดได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้าเล็กน้อยและตัดสินใจกลับเข้าแนวรบอีกครั้งหลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม จนวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา ทหารกัมพูชาเสริมกำลังและระดมยิงอาวุธนานาชนิดเข้าใส่ฐานอย่างหนักเพื่อแย่งยึดพื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ในระหว่างการยิงต่อสู้มีกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดไม่ทราบขนาดตกบริเวณหลังบังเกอร์ที่สิบเอกอมรินทร์ประจำอยู่ สะเก็ดระเบิดพุ่งเข้าใส่บริเวณศีรษะทำให้หมดสติเขาถูกนำส่งโรงพยาบาลสนามแต่เนื่องจากได้รับบาดเจ็บรุนแรงจากสะเก็ดระเบิดบริเวณศีรษะซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา พลทหารพิทยุทธโสดาตำแหน่งพลปืนเล็กหมู่ปืนเล็กหมวดปืนเล็กกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 วันที่ 23 สิงหาคม 2568 มีภารกิจให้จัดชุดลาดตระเวนพิสูจน์ทราบแนวการวางกำลังของฝ่ายกัมพูชาบริเวณหน้าฐานปฏิบัติการปราสาทตาเมือนธมจำนวน 7 นายโดยให้สิบเอกชัยบุญนวลจันทร์เป็นหัวหน้าชุดและมีพลทหารพิทยุทธโสดาเป็นลูกชุดในการปฏิบัติภารกิจตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 10 น.ซึ่งการปฏิบัติการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและได้แยกย้ายพักผ่อนตามอัธยาศัยจนเวลา 16:30 น.จากการตรวจสอบยอดกำลังพลปรากฏว่าพลทหารพิทยุทธไม่อยู่ฐานปฏิบัติการและไม่มีผู้พบเห็นจึงได้ออกตามหาจนกระทั่งเวลา 17:15 น.มีกำลังพลพบร่างของพลทหารพิทยุทธนอนหมดสติอยู่ในห้องสุขาบริเวณหน้าปราสาทตาเมือนธมในลักษณะท่านอนตะแคงจึงได้แจ้งหมวดเสนารักษ์เข้าช่วยเหลือปรากฏว่าพลทหารพิทยุทธได้เสียชีวิตก่อนหน้าแล้ว สมรภูมิพื้นที่ซำแตงวันที่ 28 กรกฎาคม เวลา 14:30 น.กองกำลังทหารกัมพูชาที่อยู่หน้าฐานปฏิบัติการของไทยได้ทำการเตรียมเปิดฉากการยิงด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดและปืนเล็กพร้อมกับเติมกำลังพลประมาณ 100 นายขึ้นหน้าแนวปะทะก่อนข้อตกลงหยุดยิงจะมีผลเวลา 14:50 น.มีกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณฐานปฏิบัติการป่ามันและกัมพูชาพยายามเข้าตีฐานปฏิบัติการของไทย พลทหารศิลวิทย์พินโยสุขปฏิบัติหน้าที่พลกระสุนป้อนกระสุนให้พลยิงปืนกลอย่างต่อเนื่องขณะปะทะมีกระสุนปืนใหญ่ตกบริเวณรอบฐานอย่างหนักรวมถึงกระสุนไม่ทราบชนิดที่ยิงใส่รังปืนกลที่พลทหารศิลวิทย์ประจำอยู่ด้วยความกล้าหาญไม่เกรงกลัวต่อกระสุนที่ยิงเข้ามาพลทหารศิลวิทย์ถูกกระสุนปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าใส่ที่บริเวณศีรษะลำคอหน้าอกทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา สมรภูมิฐานแดนไกลวันที่ 24 กรกฎาคม กัมพูชาเปิดฉากยิงเข้ามาในบริเวณเขาพระวิหารและช่องอานม้าจนวันที่ 28 กรกฎาคม เวลา 21 นาฬิกาทหารกัมพูชาเพิ่มเติมกำลังและได้รับแจ้งจากทหารพรานซึ่งเป็นหน่วยข้างเคียงว่ามีโดรนทิ้งระเบิดของทหารกัมพูชาจำนวนมากในพื้นที่หน้าแนวหน่วยจึงได้จัดชุดลาดตระเวนตรวจการและพยายามยิงทำลายโดรนเหล่านั้นแต่เนื่องจากมีโดรนจำนวนมากและการตรวจการจำกัดทำให้ชุดลาดตระเวนทั้งหมด 13 นายได้รับบาดเจ็บโดยบาดเจ็บสาหัส 3 นายทำให้สิบโทต่อพงพันดวงซึ่งบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา สมรภูมิช่องสายตะกูตั้งแต่เริ่มมีการปะทะในวันที่ 24 กรกฎาคม กองบังคับการกองร้อยทหารราบที่ 251 ซึ่งตั้งอยู่บริเวณฐานทหารพราน 2604 ช่องสายตะกูมีหน้าที่บังคับบัญชาและตั้งรับจนวันที่ 28 กรกฎาคมเวลาประมาณ 18 นาฬิกาได้เกิดการปะทะกันอย่างประปรายระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาจ่าสิบเอกธีรยุทธ์ศรีจุยจ้ายซึ่งเป็นจ่ากองร้อยได้ช่วยผู้บังคับกองร้อยบังคับบัญชาและสั่งการให้กำลังพลในฐานปฏิบัติการเข้าที่กำบังท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาที่ตกลงบริเวณโดยรอบฐานด้วยความกล้าหาญจ่าสิบเอกธีรยุทธ์วิ่งตามแนวคูติดต่อเพื่อกำชับกำลังพลให้เข้าที่มั่นแข็งแรงเพื่อความปลอดภัยจากการโจมตีทางอากาศและฝ่ากระสุนปืนเล็กเข้าไปบังคับบัญชาทหารที่อยู่ในบังเกอร์ ระหว่างกำกับดูแลและบังคับบัญชาได้มีกระสุนปืนใหญ่และปืนเล็กของฝ่ายกัมพูชายิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีกระสุนปืนใหญ่ตกไม่ทราบทิศทางเข้ามายังบริเวณฐานปฏิบัติการทำให้จ่าสิบเอกธีรยุทธ์ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการถูกสะเก็ดระเบิดถูกนำส่งโรงพยาบาลและเสียชีวิตในเวลาต่อมา สมรภูมิฐานตาหองวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 ในขณะที่มีการเจรจาหยุดยิงในเวลา 24 นาฬิกาฝ่ายกัมพูชาพยายามลุกรานอธิปไตยโดยการโจมตีด้วยอาวุธหลายชนิดเพื่อยึดภูมิประเทศสำคัญบริเวณฐานปฏิบัติการตาหอง 2 จ่าสิบเอกอภิรมย์ทรงพุทธซึ่งปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับหมู่ปืนเล็กที่ 3 ได้สั่งการให้กำลังพลยิงต่อสู้ท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่แตกอากาศเข้ามายังฐานทำให้มีกำลังพลได้รับบาดเจ็บและได้รับแจ้งว่าปืนกลสนับสนุนติดขัดจ่าสิบเอกอภิรมย์สั่งการให้กำลังพลยิงกดอย่างต่อเนื่องและพยายามวิ่งฝ่าแนวกระสุนปืนใหญ่และลูกระเบิดเพื่อเข้าไปช่วยเหลือพลยิงปืนกลในระหว่างเคลื่อนที่มีลูกกระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิดตกบริเวณฐานทำให้จ่าสิบเอกอภิรมย์ถูกสะเก็ดระเบิดเขายังคงนำกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บเข้าที่กำบังปลอดภัยจนเป็นเหตุให้ตนเองทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในเวลาต่อมาและในฐานปฏิบัติการเดียวกันนี้ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมเริ่มการปะทะอย่างต่อเนื่องตลอดแนวชายแดนจนถึง 28 กรกฎาคมการปะทะยังคงต่อเนื่องอย่างหนาแน่นตลอดทั้งวันจนเวลา 22 นาฬิกาฝ่ายกัมพูชาพยายามแทรกซึมเข้าตีเพื่อยึดพื้นที่ก่อนคำสั่งหยุดยิงมีการปะทะด้วยปืนเล็กยาวอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลา 23:30 น.กัมพูชายิงเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตรลงพื้นที่ฐานปฏิบัติการตาหอง 2 ทำให้พลทหารธีรยุทธ์กระจ่างทองซึ่งกำลังยิงปะทะเพื่อต้านทานได้รับบาดเจ็บจากอาวุธเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 82 มิลลิเมตรโดยวิถีกระสุนเข้าบริเวณจุดสำคัญและอวัยวะภายในของร่างกายทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ทุกๆคนก็มีความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยก็ได้ทำหน้าที่ความเป็นทหารอย่างเต็มรูปแบบ ได้เสียสละชีพเพื่อชาติ และได้สร้างคุณงามความดีไว้ข้างหลัง ให้ทุกคนได้พูดถึงกล่าวขวัญในแนวทางที่ดี
เราจะรักษาผืนแผ่นดินไทยให้คงอยู่ชั่วกัลปาวสานขอให้ดวงวิญญาณทหารกล้าแห่งกองทัพบกจงสถิตเสถียรในทิพยพิมานสถานอย่างสงบสุขนิรันดร์กาลเทิน ขอเชิญทหารกล้าจงนิทราอย่างที่เนาหลับเถิดอย่าหมองเศร้าจะปกป้องผองพระไทย